ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ศึกชิงแชมป์ชักโครกและแน่นอนครับผมสำหรับทีมครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าอลามทองมาเลยครับนั่นก็คือทีม Clock นั่นเองนะครับสำหรับทีมนาฬิกาครับผมซึ่งผมไม่มี ultimate ผมไม่มี godly และ mythic ใหม่ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเอา exclusive เก่าแล้วก็ mythic ที่แจกฟรีและก็ legend ที่แจกฟรีไปละกันนะทุกคน <laughs> ถ้าทีมนาฬิกาได้แบบอันนี้ไปก็รู้เรื่องนะทุกคนนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเรามีแค่นี้นะทุกคนเพราะฉะนั้นป่ะเดี๋ยวลองดูว่าผมใครทีมนาฬิกานะครับอย่าลืมกดไลค์มาเลยนะครับผมอันนี้ช่วงแรกก็ปล่อยหลุดไปก่อนนะครับเราจะเล่นแบบ step เหมือนทีมก่อนหน้านี้เลยนะใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูกันได้ครับผมสำหรับทีมสปีกเกอร์แมนใครทีมนั้นตามไปดูกันได้ครับผมและแน่นอนครับผมเผื่อใครที่มาดูครั้งแรกนะครับศึกทัวร์นาเมนต์ของเราเนี่ยคือเราเนี่ยจะ auto skip นะครับห้ามกดหยุด auto skip นะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าทีมไหนเนี่ยจะสามารถลากไปได้ไกลกว่ากันนะทุกคนนะครับแน่นอนว่ายังมีอีกหลายทีมนะครับอันนี้คือทีมที่2เท่านั้นแล้วก็แน่นอนครับสำหรับตัวละครตัวไหนเนี่ยที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเก่งมันโกงมันดูโหดมันดูแบกทีมเนี่ยตัวละครพวกนั้นเนี่ยเราจะสามารถวางได้10ตัวเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราวางตัวตึงหมดเนี่ยคือมันจะแบบดูโกงเกินไปนะเดี๋ยวมันจะแบบดูเอาเปรียบนะเพราะฉะนั้นตัวตึงของแต่ละทีมเนี่ยจะวางได้แค่10ตัวเท่านั้นนะทุกคนแต่ทีม Clockman ของผมตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครเขาตึงนะทุกคนหรืออาจผมอาจจะวางไททัน Clockman สักแบบ5ตัวแล้วก็อาจจะวางตรงนี้สัก10อะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ตัวนี้อีกสักหน่อยสัก2ตัวอะไรอย่างงี้อันนี้ก็ได้นะทุกคนนะครับแต่ที่แน่ๆครับทั้ง3ตัวนี้เนี่ยห้ามวางเกิน10ตัวนะทุกคนสรุปสั้นๆเลย unit ที่เราเอามาเนี่ยทั้ง3ตัวเนี่ยห้ามวางเกิน10นะครับสั้นๆเลย <laughs> ช่วงแรกเนี่ยอาจจะยังไม่มีอะไรมากมายทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม skip ไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปตอนที่แบบเริ่มวางนะครับเริ่ม fight กันเลยดีกว่านะทุกคนรู้สึกว่าทีมนาฬิกาเนี่ยเขาจะเปิดได้นะครับผมจะใช้ Clock Spider ทุกคนในการแบบดัน wave นี่คือข้อดีครับผมของทีมนาฬิกาครับเขาเปิดด้วย spider นะครับโหราคาเปิดอย่างถูกนะครับแถมแบบเดินยิงได้ไม่โดน CC ด้วยนะโอ้ยทำให้ทีม Clockman ของเราเนี่ยอาจจะดัน wave ได้เร็วขึ้นนะทุกคนผมว่าทีมนี้นี่น่าจับตามองมากทุกคนนะครับใครเชียร์ทีมนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเลยนะฮะ สำหรับทีม Clockman ของเรานะครับต้องบอกเลยว่ามีทั้งหยุดเวลานะครับแล้วก็มีทั้ง slow ตีทะลุนะครับแล้วก็มีตัวเคลื่อนที่และโจมตีได้ด้วยนะทุกคนเฮ้ยถือว่าครบเครื่องเรื่องปิ้งย่างเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็มี AOE นะครับจากนี่เลยครับเป็นแมงมุมนั่นเองครับ DPS เนี่ยคือ 24,000 ครับแต่ข้อเสียของเขาคือไม่สามารถรับ buff ได้นะทุกคนหรือนี่อาจจะเป็นทีมที่จะสามารถพิชิตทีมก่อนหน้านี้ได้เท่าที่ผมคิดไว้นะผมจะวางตรงนี้ครับเพื่อ burst damage นะเพราะว่าเขาเนี่ยมีทั้ง slow แล้วก็ damage ที่หนักหน่วงเอาตรงนี้แล้วกันนะครับแต่ละตัวที่ผมเลือกมานะทุกคนคือระยะค่อนข้างไกลนะครับตัวนี้เนี่ยระยะเดิน65ทุกคนซึ่งมันไกลมากเลยนะตัวนี้เหมือนกันครับ60และตัวนี้ครับผม60เรียกได้ว่า60 up ครับนี่คือยังไม่รวม buff จาก rainbow นะทุกคนโอ้โห เอาเรื่องอะทีมนี้ไม่ธรรมดาครับนี่ครับเดี๋ยว burst damage กันนิดนึงครับนี่ครับ slow เราเริ่มทำงานครับจาก Guardian Clockman นะนี่ขนาดยังไม่ได้รับ buff นะทุกคนและยังไม่ level max นะ damage แบบ36,000ครับดูตี Slow ไม่พอครับแถมโคตรแรงเอาละครับเดี๋ยวผมจะเริ่มวางพี่ใหญ่กันนิดนึงนะครับนี่ฮะตัวนี้เนี่ยเป็น Exclusive นะครับเรียกได้ว่าอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ก็ยังมีความโดดเด่นนะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นตัวที่สามารถหยุดเวลาได้ครับลูกเล่นเยอะจริงๆนะแต่ผมกำลังลังเลครับทุกคนว่า จะวางตรงไหนดีนะตัวหยุดเวลาของเรานะครับเอาเป็นตรงนี้ดีไหมนี่ครับทุกคนมาครับตัวหยุดเวลาตัวของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าการโจมตีเนี่ยเยอะมากครับทุกคนนะครับอันนี้อาจจะไม่เห็นวงครับเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยจมนะครับจมไปในลาวาสำหรับ damage ของเขาเนี่ยเมื่ออัพเต็มเนี่ย25,000นะทุกคนเกินไปหรือเปล่านะสำหรับทีม Clockman ครับทุกคนดู นะครับและนี่คือ29 wave ครับมาแล้วฮะใช้เวลาไป9นาทีเท่านั้นนะครับ ตอนนี้บอสตัวที่3ออกมาแล้วทุกคนดูเหมือนว่าจะไม่รอดนะครับโดนปืนยิงจากไททัน Clockman ครับแล้วฟาดหนักด้วยค้อนจาก Guardian นะครับตามติดด้วยแมงมุมและล่วงไปครับผมสำหรับบอสตัวที่3ฮะนะครับแล้ว level max มาครับสำหรับไททัน Clockman ไม่อยากนึกสภาพเลยถ้าได้ ultimate มามันจะหล่อเหลาแค่ไหนนะทุกคนเดี๋ยวผมจะกลับมาอัพแมงมุมต่อนะทุกคนเพราะว่ายังไม่เต็มนะครับนี่เต็มเลยเท่าที่ผมคิดไว้นะถ้าบ้านไม่แตกก่อนเนี่ยผมกะจะเล่น Guardian สัก10ตัวนะทุกคนเพราะว่านั่นแหละเรามีขีดจำกัดไงได้สัก10นะครับตัวเดียวก็เหลือๆแล้วนะปกติเขาจะนิยมวางกันตัวเดียวครับสำหรับไททัน Clockman เพราะว่ากะเอามาแบบหยุดเวลาอะไรอย่างนี้นะแต่หลังๆเนี่ยก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับไม่รู้ว่าจะแบบไหวหรือเปล่านะสำหรับ AOE แมงมุมนะครับแต่แมงมุมเนี่ยก็ถือว่า AOE ถือวงกว้างนะทุกคนเห็นปะ แน่นอนว่าสำหรับทีมนี้เนี่ยเขาไม่ใช่แบบไททันจ๋านะครับเพราะว่าเขาจะประหยัดพื้นที่มากๆเลยครับเช็คกันนิดนึงครับหลังจากที่ buff มานะครับทุกคนไททัน Clockman ครับทุกคน damage 31,250 ระยะแบบ 66 ครับ cooldown 0.38 นะครับเป็นไงและสำหรับตัวนี้ damage เรียกได้ว่า 50,000 เลยนะทุกคนนะครับแล้วก็ระยะ 66 ครับเรียกได้ว่าสุดจัดครับ <laughs> Guardian ของเราครับตัวที่ 3 แล้วแล้วบอสตัวที่ 4 ครับทุกคนดูโอ้เลือดไหลเร็วมากครับเจอทุบมา โอ้และล่วงฮะต้องบอกไว้ก่อน อัปเกรดมาผมสำหรับ Guardian ตัวที่3ครับดูระยะของเขานะทุกคนเป็นไงเรียกได้ว่าคุมพื้นที่แบบแนวหน้าหมดเลยนะ โอ้ยทีมนี้ทีมตัวตึงหรือเปล่านะครับอันนี้อาจจะเป็นทีมแบบตัวเต็งนะทุกคนด้วยความที่ว่าตัวไททัน Clockman ของเราเนี่ยรู้สึกว่าการโจมตีของเขาเนี่ยจะมีหลายรูปแบบนะทุกคนซึ่งผมจำไม่ได้แล้วนะว่าการโจมตีของเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะอันนี้คือผมก็ลืมเหมือนกัน และบอสตัวที่5ได้เดินออกมาแล้วทุกคนต้องบอกเลยว่าโดน damage หนักจริงๆอ่ะฟาดแล้วฟาดอีกครับผมโอเคเดี๋ยวเราลง Guardian เพิ่มนะทุกคน ตอนนี้ผมวาง Guardian เนี่ย Clockman ครบ10ตัวคือจะไม่สามารถวางได้เพิ่มอีกแล้วครับและสล็อตของผมเนี่ยก็เหลือนะเรียกได้ว่าเหลือเยอะอยู่นะครับถ้าขายซันต้านะครับและตอนนี้ครับบอสออกมานะครับสำหรับ skeleton น้ำแข็งครับทุกคนเดี๋ยวนะ61 wave แล้วเหรอ <laughs> คือเรียกได้ว่าตีเร็วจนแบบเกินไป61 wave เลยเหรอ ปกติเขาแบบว่ามา60ใช่ไหม โอ้เอาเรื่องอะทีมนี้ดูทุกคน ไปไหนครับ ได้เวลาครับวางแมงมุมเดี๋ยวหลังจากนี้ผมน่าจะวางแมงมุมแบบรัวๆเลยนะทุกคนอาจจะต้องหามุมดีๆหน่อยสรุปก็คือผมวางตรงนี้นะครับ Guardian Clockman เนี่ยไปทั้งหมด10ตัวนะครับมี rainbow 1นะครับก็เท่ากับ11 DJ นะครับเป็น12ไททันนะครับ Clockman เป็น13นะครับแล้วก็ spider นะครับ7ตัวโอ้ยมาเว้ยทีม Clockman นะครับทีมใครครับอย่าลืมกดไลค์เชียร์มาทุกคนและบอสตัวที่7ออกมาแล้วทุกคนสำหรับบอสไก่เตอร์กี้ครับแต่ทีมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีแมงมุมนะครับเพราะว่าตรงเขาเนี่ยจะไม่โดนหลับนะครับคือต่อให้เขาจะแบบปล่อยเลเซอร์มาโดนเขาก็ไม่หลับนะทุกคนดูครับกวาดสายตามาครับแต่ว่าครับ Guardian ของเราไม่มีก่อครับร่วงเลยฮะ80แล้วทุกคนนะครับบอสตัวที่8เนี่ยกำลังจะออกมาแล้วครับแต่ผมรู้สึกว่า wave 80เนี่ยบอสเขาจะแบบไม่โหดนะคือเขาเป็นไอ้ตู้คอนเทนเนอร์มั้งนะครับไม่ได้ตึงอะไรมากมายครับสำหรับทีม Clockman เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ลองบวยแล้วไม่ใช่ที่โหลแน่นอนนะครับสำหรับทีม Clockman นะตอนนี้ <laughs> แต่ตอนนี้คือเริ่มนะครับตอนนี้มอนเริ่มเดินมาแล้วนะเพราะว่า damage AOE เนี่ยเริ่มไม่ไหวครับเพราะว่า Guardian ของเราเนี่ยก็ตีทะลุจริงนะแต่มันก็แบบเนี่ยมันต้องยืนซ้อนกันเลยอะทุกคนนะครับแล้วก็สำหรับไททัน Clockman เนี่ยก็ส่วนมากจะเป็นตีเดี่ยวนะทุกคนแน่นอนว่ามี AOE จากแค่ Clock Spider เท่านั้นอันนี้อาจจะแบบเริ่มลำบากกันนิดนึงนะโอ้โหแต่เหมือนจะซวยครับเพราะว่าไก่เตอร์กี้ครับออกมากี่ตัวเนี่ย 4-5 ตัวเลยมั้งเนี่ยทุกคน นะครับที่ซวยเพราะว่าสำหรับ Guardian ของเราเนี่ยคือไม่มีเกาะครับเนี่ยหลับรัวๆแน่นอนครับ งานงอกแล้วทุกคน <laughs> เหมือนจะเจอศึกหนักครับสำหรับทีม Clockman ของเรา ลำบากแน่ๆครับผมสำหรับทีมนาฬิกาของเรานะครับถ้าไม่สามารถจัดการไก่เตอร์กี้ได้เนี่ย damage เขาจะหายไปรัวๆนะทุกคนดูครับเรียกได้ว่าโดน stun กันแบบยับๆเลยทุกคนเพราะฉะนั้นต้องรีบปิดฉากบอสไก่เตอร์กี้ให้ได้นะ โอ้โอ้โอ้โอเหมือนจะซวยครับทุกคนแล้วผมกดหยุดเวลาไม่ทันนะครับ ต้องกดนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าไม่กดเนี่ยตัวนี้เนี่ยเข้าไปถึงทีบ้านบึ้มแน่นอนครับเพียงตัวเดียวเท่านั้นจะทำให้เราบ้านบึ้มเพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องกด teleport ครับทุกคน ถ้าตีไม่ได้ เย้ยโอ้โหและตอนนี้คือเขาเสีย skill ไปหมดแล้วฮะสำหรับทีม Clockman นะครับกดหยุดเวลาไม่ทันครับทุกคน skill ของเขาได้หมดไปแล้วครับ โอ้โหแล้วมาแล้วครับสำหรับแก๊งรถซิ่งครับไม่น่ารอดแล้วสำหรับ Clockman ของเรา เฮือ ไปได้ทั้งหมด 89 wave เอ้ยสำหรับทีมนี้ใครเชียร์ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้แบบว่าเป็นแชมป์นะสำหรับทีมนี้โอ้โห 89 wave ครับทุกคนทำไปได้ 31 นาทีกับ 32 วิครับผมแหมไม่หมูจริงๆนะครับสำหรับทีม Clockman ครับหรือทีมนาฬิกานะครับต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ที่โหลแน่นอนนะครับสำหรับทีมนี้คือเขามาแล้วนะครับเรียกได้ว่าขึ้นแท่นเต็งหนึ่งอยู่ตอนนี้เพราะว่าเพิ่งทำไป2ทีม <laughs> เอาละครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นทีมอะไรต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะทุกคนนะครับสำหรับศึกทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ชักโครกนะครับนี่เป็นไงตั้งสดๆเมื่อกี้เลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ